อู้ยฝนตกแล้วลูก ไปแล้วนะครับ ไปส่งปุ๊บปั๊บกันแบบที่นี่มือเนียน แม่ปวน ต้องแบกเฮียปั๊บไปส่งโรงเรียนเพราะว่า เมื่อวานนี้ไปรับ พ่อไปรับแล้วไม่ได้เอารถเข็นกลับ รถเข็นไปโรงเรียน มื่อนี้ก็เลยได้แบกลูกไป ตัวเข็นตัวแค่นี้อย่าคิดว่า เฮียไม่แขนล้านะคะ ล้าเลยนะคะ แขนนี่ ไป ข้ามถนนลูกวิ่ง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  มากหลาย ฝนตกค่ะมือนี่ ฝนตกลิ้นหน่อยๆ เออ ปึ๊บ ไป ได้ ฮะ อ๋อ มักหลายแม่ เขียนใส่แอวสิไปส่งโรงเรียนนี่มักหลายเฮีย ดีกว่านั่งบนรถเข็น เฮ้ยป๊อบรักทุกคนเลย ให้ยิ้มหล่อๆให้ก่อนสิ ให้ยิ้มหล่อๆกันดูก่อน ปั๊บ บังเห็ดหนาด้วยนะ ปั๊บเอ้ย ยิ้มหล่อกันสิ ยิ้มแบบคอบ่ หิมะลงฝนตก แดดออกนี่จ้ะค่ะ อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง อันอากาศเย็น ติดลบอยู่หมู่บ้านเหมือนก่อน ติดลบ มื้อนี้มาเป็นบวก ถ้าไม่เป็นบวกปุ๊บฝนมันก็จะตก จากที่ว่า จากอ่าความเย็นข้างบนเนี่ย ค่ะมันเป็นหิมะเนี่ย ถ้า ถ้าสมมุติว่า ระดับความ เย็น ข้างเทิงนี่นะ คันเป็นหิมะที่มันจะเลาะที่มันจะล่อตกลงมาเนี่ย ถ้าอากาศมันเป็นติดลบก็จะเป็นตกลงมากลายเป็นหิมะ แต่ถ้ามันเป็นบวกมันก็จะละลายกลายเป็นละอองฝนเป็นฝนนั่นสิล่ะค่ะ อากาศมือนี่เป็นบวก ไม่ติดลบก็เลยทำให้ฝนตก แต่เห็นว่าเสาร์อาทิตย์นี้หิมะสิตกมาหลายอยู่ว่าซั่นเด้ เห็นว่าเนาะเห็นว่า <laughs> โหกำลังแขนแม่สุดยอดเลยนะเนี่ยดู เคียนใส่แอล เพราะถ้าปล่อยให้เดินเอินเองเปียกๆสินะก็สิหอดโรงเรียน เปียกหมดล่ะค่ะ เกือกเล่นหมดสกปรกหมด คุณผู้สาวเพิ่น เฮ้ย ผู้สาวเพิ่น สาวแขกสาวอินเดีย อันเที่ยวอันนั้นตีแต่เขาดอกอันเก่งร้ายไอ้ปั๊บนะ อะ นี่นะคะ เปิดเป็นเห็นผู้สาวเพิ่นแล้วเพิ่นนะ เฮ้ Say hey Nina Anina da Hey Anina So ทักทัก เพิ่นเห็นผู้สาวเพิ่นแล้วเพิ่นห่าวไอ้ปั๊บ เพิ่นเห็นผู้สาวแล้วเพิ่นห่าวเด้อ Bra kompis eller? เพื่อนปั๊บเหรอ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ถอดชุดก่อน